ตอนนี้กำลังจะลงไปน้ำตกนะคะ เท่าไหร่นะเอื้อง กี่ขั้นนะ100 กว่าขั้นนะคะ น้ำตกภูจองนายอยนะคะ
ไม่ไหวหรอก
เอา
ขึ้นมาเหนื่อย
คือว่าบ่ไหวป่ะนี่ บ่ไปแต่บ่อยากย่างต่อ อันขอร้องท้ออันน้ำหอมนั่น
ไม่ได้ไกลอ่ะเหมือนกินตัวจ้ะ
เรามาเดินลงน้ำตกกันนะคะ โอ้โห ไหนล่ะลาว ฉันก็เป็นลาวไง ทำไมลาวมันอยู่ข้างล่างจัง โอ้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  อุ้ยอุ้ย หมดเหรอ
ไม่ใช่ของเรา
อะไร
แนะนำหน่อยค่ะ
มาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ เรายังคิดอยู่ว่า เราจะลงต่อหรือเราจะพอแค่นี้ ดูทางลงค่ะ อันนี้เรายังไม่ได้ครึ่งเลยนะคะ ยังไม่ได้ครึ่งแล้วค่ะ แต่เวลาคนขึ้นมาทำไมเขาเสาคะ ทุกคนขึ้นมานี่เสาค่ะ
วานบอก
เสาคือ
ไป
ทางชันมากเลยนะคะ ทางลง ฉันยังไม่รู้ว่าฉันขึ้นไปแล้วฉันจะเสาไหม
ตอนลงมันไม่เป็นไรแต่ตอนขึ้นเนี่ย มันจะทิ้งน้ำหนัก
นู่นไหนล่ะโยงชัยอยู่ไหนล่ะโยงชัย โยงชัยใจเสาะ ได้แล้ว ได้ฉายาใหม่ละ กว่าจะลงถึงน้ำตกนะคะ
อันนี้มันดีขึ้นหลายแล้วแต่ตอนนี้มัน
ตอนนี้ ให้ดูวิวสวยๆค่ะ ดูแม่เอื้องคนสวยด้วยนะคะ เดี๋ยวนะ เอาใหม่ค่ะ ฉันจะถ่ายรูป สวยค่ะ สวยค่ะ สวยงามมากนะคะ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ น่ามาเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ ที่อำเภอน้ำยืนนะ
ตำบลโดมประดิษฐ์อำเภอน้ำยืน
ตำบล โดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน ออกจากวัดถ้ำบอลมาไม่ไกลนะคะประมาณ
ประมาณ 18 กิโล
18 กิโลเนาะ สวยงามมากค่ะ อันนี้คือน้ำไม่ค่อยเยอะนะคะ เดี๋ยว ถ้าเป็นช่วงหน้าฝนที่แบบ ฝนน้ำมาเยอะๆนะคะสวยมากเลย